คนละเรื่องนะครับอย่าเอามาปนกันนะครับอย่าเอามาปนกัน ดูเหมือนว่าเรา
สวัสดีครับ
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะฮะตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมฮาโลวีนนะครับเป็นเกมผีเหมือนเดิมนะครับซึ่งเราจะรับบทเป็นคุณป้านะฮะคุณป้าคนนี้นะครับไม่ใช่ว่าแต่ดูทรงแล้วไม่ใช่คุณป้านะเออน่าจะเป็นพี่เลี้ยงนะครับเราจะต้องมาดูแลเจ้าเด็กคนนี้นะฮะชื่อว่าทอมมี่นะฮะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเราต้องดูแลทอมมี่ให้ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่ามัวเสียเวลาเลยครับเราไปลุยกันเลย รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้วว่าจะเจอกับอะไร เออแป๊บนึงนะทำไมมันหน่วงๆเงาเนี่ยเอ่อปิดไปเลยดีกว่าไอตัวแหลกนี่คือเงาเลยฮะตรงนี้เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ของเก็บไม่ได้รู้สึกว่าจะมีของให้เราเก็บอยู่ตรงซ้ายล่างนะครับมีปืนด้วยแหละ แหมมีปืนแบบนี้ต้อง เราน่าจะต้องได้ต่อกรกับไอ้เจ้าเอ่อ เจ้าไมเคิลนะนะ เอ่อดูซิมีอะไรให้เก็บบ้าง ตรงนี้ล็อกครับตรงนี้ไปไม่ได้ เอ่อเอ๊ะ กุญแจกุญแจห้องไหนละทีนี้ กุญแจห้องอ้าวนี่ไง ทอมมี่ ทอมมี่ลูก ทอมมี่ ทอมมี่ดูอะไรอ่ะ เออทอมมี่ดูอะไรเหรอเออไม่ใช่สิเราเป็น เราเป็นพี่เลี้ยงนี่หว่าพี่เลี้ยงเราเป็นผู้หญิงนี่หว่า <coughs> ทอมมี่ทอมมี่ดูอะไรลูกทอมมี่ดูหนังเหรอทอมมี่ ทอมมี่อย่าดูเยอะนะมันเสียสายตาเข้าใจไหมทอมมี่โอ้ไม่ได้แฮะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย เอาอันนี้ก็กุญแจ กุญแจกุญแจ เอ่อ เดี๋ยวนะ เราต้องหาของก่อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อ๋อนี่ไง quest ขึ้นอยู่บนซ้ายนะครับว่าเราต้องรับโทรศัพท์นะครับ เอ่อแต่ว่าอย่าอย่าพึ่งนะครับ <laughs> เอาอันนี้ อ่าอันนี้ อันนี้อะไรวะ อ๋อลูกปืนลูกปืนลูกปืนมีทั้งหมดสามแม็กนะครับกด R to reload แต่ว่าเรายังไม่มีปืนนะฮะแต่เราต้องสำรวจนะฮะตอน เสียงอะไรวะ อ๋อเสียงเดินขึ้นบันไดโอเค โอเคครับอ้าวอันนี้ก็ล็อก จะบอกนะล็อกหมดเลย อ้าวล็อกหมดเลยครับแล้วมันมีกุญแจไว้ทำมะเขืออะไรวะเนี่ย หรือมันต้องกดใช้ กดใช้ปะ อ้าวไม่ได้ ใช้ อ้าว นี่ไงเปิดได้แล้ว อ่าอันนี้ก็กุญแจครับ กุญแจอีกดอกกุญแจอีกดอก กระสุนกระสุนปืนก็มา อันนี้ทำอะไรอันนี้เปิดได้ครับ เปิดแล้วก็ เข้ามาแล้วก็หลบได้โอเคครับ โอ <laughs> เคโอเครู้แหละกูรู้แหละ ห้องนี้เปิดได้ไหม อ่ากุญแจสามได้ไหม โอเคครับไม่ได้ ห้องนี้อะกุญแจสอง กุญแจสาม กุญแจสามก็เปิดไม่ได้แล้วมันต้องไปเปิดตรงไหนวะ แต่ห้องทอมมี่ที่เปิดได้เลย ทอมมี่ ห้องลูกมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีหนังส่งหนังสืออะไรใช่ไหมไปครับเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าดูเหมือนว่าเราจะต้องรับโทรศัพท์จริงๆแล้วสินะอันนี้เปิดได้ไหม เปิดได้ไหม ใส่ เอา โอเคครับไม่ได้ไม่ได้ <laughs> โอเค รับ สวัสดีครับ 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 จะ อ้าว ทำไมไม่พูดไม่จาเลยวะ หรือว่าผมกดวางไปแล้วเมื่อกี้ผมกด E สองรอบ เอาตัดบทซะงั้น เอ่อเอาทอมมี่ไปนอนนะครับทอมมี่ลุก ทอมมี่ ทอมมี่อะไร ไม่เบื่อดูหนังวนไปวนมาเลย ไปไปนอนได้แล้วลูกไป ไปนะไปนอนนะ ไปนะโอเค เด็กดีนะลูก อ่า quest ให้เราให้เราปิดหน้าต่าง ปิดปิดทำไมวะ เอ้ยนะบรรยากาศ <laughs> ระบบอัตโนมือคือเดินเข้ามาใกล้นี่คือแบบ อืมอืม เปิดไม่ได้ดอกสองเปิดไม่ได้ ฮันแน่ ดอกสามเปิดได้วะซาน โอเคโอเคโอเค โอเคครับผมผมเสียวว่าผมยังไม่ทำตาม quest ได้ไหมคือผมขอสำรวจก่อน เฮ้ยแต่ข้างล่างมันมีไฟฉายนี่หว่า แต่ว่า ผมหาไม่เจอไฟฉายอยู่ไหนวะเนี่ย ทางนี้มีอะไรไหมอะ ยังมีนะ ก็คือแบบบ้าน บ้านเดี่ยวๆเลยแหละไม่มีเพื่อนบงเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยหรอ ไปตรงไหนวะเนี่ย ไปยังไงวะเนี่ย อันนี้หรือเปล่า อันนี้ อ้าวกุญแจ กุญแจดอกที่สองใช้ตรงนี้ครับ ลงมามีอะไรไหมไม่ใช่โผล่มาตรงนี้แล้วทิพหายแล้ว กุญแจครับ กุญแจฮะ นี่อะไร อ้าวทำไมกดไม่ได้ มีที่ให้แอบด้วย ใช่ไหม เอานี่ไงแอบได้ตรงนึง ที่หนึ่ง เอ้ย แปลกๆแล้วนะ แปลกๆแล้วนะแต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะผมเตรียมตัวมาดี ผมรู้ว่ามันต้องทำ quest แล้วมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันโผล่มาผมรู้ผมรู้ ผมรู้เพราะฉะนั้นผมจะเตรียมพร้อมไว้ก่อนเพื่อความพร้อมนะฮะโอเคปิดหน้าต่าง ปิดยังไงวะ อ่าบานนี้ปิดไม่ได้อ๋อนี่ไงอ๋อโอเคหน้าต่างที่เป็นแบบนี้ครับ ปิดหนึ่งสอง สองแล้ว สาม หวังว่า เราเดินปิดหน้าต่างนี้จะไม่มีอะไรมารบกวนเรานะฮะ อุ้ย เสียงเสียงห้องนี้โอเคครับห้องนี้เราเปิดได้ ห้องนี้ เปิดไม่ได้ เปิดได้ไหมอ้าวนี่ไง นี่ไงใช้กุญแจ ใช้กุญแจครับอันนี้อะไรโอ้ยปืนเอาแล้วมึงไฟฉายมีไหม มีไฟฉายไหม ไฟฉายไฟฉาย ไฟฉายไม่มีอยู่ ไฟฉายอยู่ห้องไหนวะเนี่ยแล้วห้องนี้อ่ะ เฮ้ยผมอยากเข้าห้องเนี้ย เอ้าไม่มีกุญแจ นี่ครับปิดหน้าต่างก่อนครับทำ quest ก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผีไม่ได้เดี๋ยวแบบไอ้ไมเคิลมันแบบเมื่อไหร่มึงจะทำ quest วะกูจะได้ออกมาสักทีอะไรเงี้ย เสร็จแล้วไปไหนต่อ อุ้ย อะไร ทำไมมุมกล้องมันกระชากกระชาก อะไรวะอย่านะกูมีปืนนะ ดูท่าถือปืนกูด้วย เฮ้ย อย่า มันไง มีมาโผล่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 แล้วเราอ่ะ ไอ้ อะ นั่นไง นั่นไง ผมต้องไปผมต้องไป ซ่อมไอ้ตรงนั้นแต่ไฟฉายผมยังไม่มีเลยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วแล้วกูจะไปเอาไฟฉายมาแต่ไหนวะเนี่ยไฟฉาย มืดโคตรโคตร เดี๋ยวนะขอขอหาไฟฉายก่อนได้ไหม
A few moments later.
ห้องนี้มีไหมเอานี่ไง โอ้โหอุ๊ย เสียงอะไรวะเสียงเหมือนใครสตาร์ทเลื่อยยนต์ ใช่ปะเนี่ย คนละเรื่องนะไม่ใช่นะ คนละเรื่องนะครับอย่าเอามาปนกันนะครับ อย่าเอามาปนกัน ดูเหมือนว่าเรา
สวัสดีครับ
อะไร เดี๋ยว เอา เอาแล้วลูกกูมาเอา เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วมายังไง เอาแล้วเมื่อกี้ไฟฉายยิงได้เหรอ อะไรเนี่ย เอา เอางง หรือทอมบี้มันโดดหน้าต่างมาหรือเปล่าวะ สงสัยเป็นห่วง แต่ภารกิจเราให้อันนี้ ให้ลงมาเอ๊ะแต่ไมเคิลมันมาแถวนี้ไม่ใช่วะ โอเคครับนี่น่าจะใช่นี่ไงนี่ไง นี่กัน กด control เพื่อกั้นหายใจกด control เพื่อกั้นหายใจกด control เพื่อกั้นหายใจมายังมายัง มายัง มายังจ๊ะ มา อย่ายืนนาน ปอดไม่ดี ไป เบื่อ ขออภัยกั้นใจแรงไปหน่อย โอเคนะไปแล้วยัง โอเคครับเสียงไปแล้วครับเสียงน่าจะไปแล้วนะ สวัสดีจ้า เราซ่อมไฟเสร็จแล้ว เข้าเข้าทางนี้ได้ไหม <laughs> ไม่อยากไปทางที่มันเดินไปเลยอะ แล้วทำอะไรต่อวะเนี่ย คิวไมเคิลเอาเอาละเมืองมาดิ มาดิ มาดิ มาเอาชิบหายดีโหลดแป๊บแป๊บ มันเป็นมันเป็นยังไงคิดว่า ถือมีดเดินแล้วเท่เลยไง <laughs> ตายแล้วเหรอ เอา <laughs> อ่ามีโผล่มีก๊อกสองแป๊บนึงแป๊บนึง ก๊อกสอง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 มีไหมมีก๊อกสามไหม มีก๊อกสามไหมเนี่ย เอาทำไมหน้าจอมันมืด เอ้า สองแม็กตาย เฮ้ย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เจอลูกโม่เข้าไป สองแม็กบอกเลย โอ้นี่ผมยังไม่โดนฟันเลยนะเนี่ยผมอยากโดนฟันว่ะโดนฟันแล้วมันจะเป็นยังไงวะ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Halloween นะครับผมไม่อ่านมานะครับเป็นเกมที่แฟนคลับนะครับเขาสร้างขึ้นมานะครับก็สำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับว่าดูแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะเข้าไปอ่านแล้วก็เข้าไปตอบทุกเมนต์เลยสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
สวัสดีครับ